มันเอาไป
ก็พอดีกินแรงเลย ใส่เผ็ดๆ เลย ข้าวโพดเด้เพ่น โต หอมแล้วบัดนี้ โอ้ เกลือแป้งโน่แม่ ทักทายสบายดี FC ทุกท่านผู้ติดตามและรับชม มื้อนี้เฮาก็สิไปเบิ่งซี้นควายทุกคนเอ้ย ควายเขาฮ้องไม้อยู่นี่นะ เขาสิเฮ็ดพูด เฮาก็สิได้ไปย่างไปเบิ่ง คันมันยัง แล้วก็เฮาก็สิได้เอาจักพูดหนึ่งมากินแลง ไปเบิ่งก่อนทุกคนเลย ไปติดตามเบิ่งนำกันนะ มันยังอยู่บ่ซี้นควาย ลัดทุ่งนาไปนี่ ผู้ ควันไฟชูชูพุ้นละไกลๆ พุ้นนะ ช่วงนี้ก็ดำนาก็ใกล้สิแล้วหลายนะทุกคนเลย หาก็แล้ว แถวนั้นเขียวหมดแล้ว แถวนี้เขียวหมดแล้วนะทุกคนนะ ข้าวนานะ อยากเป็นกกเป็นกอเลย โอ้ แถวนั้นก็แล้วหลายเลย ส่วนหลายคนแล้วหลายนะเดี๋ยวนี้นะ ฮะ
จักถามก็เพิ่งถามอยู่ที
เออ ได้เอานะ
มันเป็นเบอร์มันห้องไหม
ของเซอร์
ของเซอร์
มาไหม
เอา เอา
เฮ็ดเบิ่งดูใหญ่ๆ เฮ้ยนี่
เดี๋ยวไปยางมาฉันบอก
จุ จุขายนี่เลย
ซอยปูน
ปานนี้นะ
แต่นี่ก็ปั่นเพมัน เฮ็ด 16 พูดนะครับ พวกโคนี่พูดหนึ่งทุกคนเลย เป็นขาย 15 พูด พูดละแสน ถือว่าล้านห้า
เพราะมันมีแพ้ไปเห็นควายห้องอ้อมุ่งอ้อเบาะมุ่ง ไม่เข้าไปดึงกันไม่ได้ คำตาถือผ้าแล้วนะไปมัน
ห้องอยู่ซื่อ
เรียบร้อยอยู่โซนพุ่นละ มันเฮาเลี้ยงแต่ส่วนเป็นต้นพุ่ง
ควายกำลังเห่าเห่าอยู่เพ่งหูเนาะ
เอาจริง
พอดี
มันกระทอดปีนี้ควาย
พอดีพอดีแซ่บ
มันกระทอดปีนี้
สื่อหอง สื่อหัดคอมันอยู่ปะเล่าผู้
ผู้เลี้ยงเห็นหงเลย
ควายผู้ใหญ่เป็นเอ็ด16พูดทุกคนเลย
เอาแม่กินแม่
ควายตัวหนึ่งล้านหาหายาก
ปอดเป็ดมันนะ ใจ
เป็นเงินบาทก็เท่าไหร่ประมาณซอยแล้วก็มาปั่นนะบัดนี้ทุกคนเลย ก็ถือว่าได้หลายเลย
แม่งกับแบ้ง ไอ้พวกมีขาด บุ้งจีนมัน
ซอยแล้วมาปั่นบัดนี้เฮ็ดพูดทุกคนเลย
เอ็ดสิบ
แต่เก่าว่าสิเฮ็ด
อันนั้นเลย
16มันนี่เป็นสิเฮ็ด20บ่ ถือว่าควายใหญ่ตัวนะ
นี่นะกว้างหน่อยใหญ่จะแคบนี่ก็แล้วเราได้บ่เฮาเหยียบอยู่แล้ว
พอดีเลยบ่
เท่าไรแล้วนี่นะ
สิบสาวเอาหน้าในซีนอยู่พี่กะลายอยู่
เฮ็ดสาวพูดพอดี2 ล้าน พูดละแสน ถือว่า
อืม
4,000ปลาย
นะ
3,000ปลายทุกคนเลยเงินบาทกัน
มันตั้งใจว่าจะ
ยายออมพยางเลย ยายเสือขาวเขายายผีมัน
ละ นะเบอร์โทรศัพท์นี่ฮะอันนั้นโทรเนี่ย
เออเจ้าอยู่ใช่
มาโทรฮะนะเนี่ยนะเบอร์โทรนะฮะ ฮัลโหลอยู่นะ โทรฮะตะลุยเนี่ยจักพอพี่เลยเอิ้นตะลุยตะลุย
ยายผีมันเชโทยังซีนมันกระดูกมันนำเป็นลายอยู่ทุกคนนะพู
กินนี้ไม่ได้บ่เตยกินนี้ไม่ได้นั่นปีตับ
เออกระดูกผู้ใหญ่ก็มีที่มนุษย์ซีนอันนั้นซีนอันนั้นน่ะ มือผู้เจ้าอันนี้อยู่เมืองเขามักแต่ซีน อันนี้ยังมึงตัดมีฮอดเศร้าเศร้าบ่เลยเศร้าเอ็ดนั่นน่ะ
ตัวนี้
ตัดมีฮอดเศร้า
เขาบ่ได้เฮ็ดหุ่มทุกคนเขาเฮ็ดขายเฮ็ดพูดขายนะ เขาก็เบิ่งมันพอเอาแล้วเขาก็เอา
ลายขนาดลายนี่ซีนยังอยู่คู่เอาไป
แต่พอดีกินแรงเลย
มันไม่ซัก มันจะดูแนวเฮาบ่
เลย ก่อนพ่อนี่
เขาล้าง
ก่อนพ่อสอง
ยังช่อง นี่ตัวนี้ใหญ่
ก็เขาเลิกเอาก้อนชาวมาไปเฉลยไม่ต้องมาเอา
เฮ้ยเจ้าครับทำมันมา ไปที่เลยมือ
มาไอ้บ้อง
โอ้ยจะได้สามพูด
หั นง่ายจะเชื่อถงหายจะยิบเชื่อแล้วก็
มันมีง่ายมันมีหายเลย
เอาสีงามๆมีสีงามๆเอาสอง
เว้าอย่างนั้น
ผู้นั้นมือซื้อผัดซื้ออันน้อยเสีย
พูดเฮา พูดนี่แน่พูดนี่แน่สองพูดนะเฮานะ
โทรเอาโทรเอา
เอาเชื่อพูดผมมันชอบในห้อยอี
นะอันนี้ที่
โอ้เลอะก้อนหมูเลอะพูดนั้นหมดหลายนะ เสียใจผู้ปั่นโต้งข้างแล้วดิ
มาเลยหอบหนึ่ง
โอ้
ค่ะ
เป็นมือแล้วยังหลายทุกคนเลยสีควายนะ
พูดลายอยู่ก็โทรอยู่อย่างนี้
ถือว่าพูดละแสนพอกินพอเอาอยู่นี่
เอา
หลาย
มันละนั้นนะ
เอาก็อ่ะหอยเอาก่อนมานี่
หัน
นี่เอาสองพูด คนนั้นก็เอาสองพูดเห็นว่ามันลายแล้วก็เอาสองไอ้รถนะกะโอ้ บายเมื่อมาดิยังหลายอยู่ทุกคนในสีควายนะ
หอย
เราก็ได้มือทุกคนเลย นี่แค่บ้านนี่นะงูควายควายเขามัน เสือห้องคอมันหัดคอมันอยู่ตะป่าพุ่น แล้วเขาได้เห็นพูดสาวพูดป้าถือว่าหลายทุกคนเลย หลายสำนี้นะ พูดละแสน แสนหนึ่ง200 บาทนี่นะ โอ้ทุกคนเลยหิวนักนะนี่ สองพูดนี่400ป้าหิวนักเลย เอามือไว้อันนี้ไปให้แม่ทุกคนเลย เอาให้เขาพูดหนึ่ง เขาเอาพูดหนึ่ง นี่ทุกคนเลยถือว่าลายเติบนะ หนึ่งข้าวซุกเขาจีเฮ็ดกินเลยวันนี้นะ เฮ็ดจุเฮ็ดลาบกะคักนะเลยนะชิ้นจุดชดเลย ควายแบบซื้อฮัดคอมันดูเลยมีแม้นมัน อันนั้นว่ามันตายโซ่ตายยังนะมันซื้อฮัดคอมัน เฮาป่าละซื้อฮัดคอมันละตาย มื้อนี้ถือว่าแดดแห้งนะ มันหิวน้ำหิวหญ้ามันก็เลยตาย ดังไฟนึ่งข้าวทุกคนเลยนึ่งข้าวชุกเฮาสิเฮ็ด อยู่ให้กินเลย มื้อนี้เฮ็ดนอนเพทุกคนเลย เพราะว่าซีนมันก็สดๆนะ นักบ่ทำน้ำก็เพ่นคู่เยอะก็ได้
ไม่มีขุน้อย
ขางหมูเขาแล้วแล้วก็มา เฮ็ดอยู่กินทุกคนเลยซอยเอาสิเฮ็ดนอนเพในวันนี้นะ หรือเอาเนื้อสดๆหรือชิ้นสดๆเลย ป้อชิ้นงามทุกคนเลย
ควายน้อยเลย
ควายพอดีกินน้องนึง ควายนะคันมันไปตายจะขายนะประมาณ 20,000 หรือ 30,000 บาท อันนี้เขามาขาย เฮ็ดพูดขายนี่ประมาณ 2,000 ปลาย มีฮอด 3,000 ซ้ำ 3,000 เนาะ
สักพูด
1,100 3,000 ปลายทุกคนเลย 3,500
ถุงเท้าดิ
ตับหวานทุกคนเลยตับมากะ ซอยตับมันซื้อแดนอนผีนะ พี่เลอนั่นนะเอาพี่เลอ ขโมยเงินบ่ ขอเงินไปซื้อกระแลมปลาดึกน้อยเลยอยู่กระแลมเจอ
ทำเรื่องเช่น
ผมก็ทุกคนเลยให้มันสะอาดนะ
อะไร
ตับหวานเสียน้ำทุกคนเลย นี่ผักหอมก็ซอยแล้วเลยทุกคนเลย จะได้ข้าวสุกเขาจี ลูกเพนะมาเพแล้วก็ ปรุงเครื่องมันเจอเลยนะ มาพงมาตนาพอได้กินข้าว
นั่นพอเท่าแล้วเช่น
โฮมเดียวเลย
เท่าไหมโคเท่าบ่
ครอบโค มื้อนี้บักเธอเอิ้นแม่ยายมากินข้าวนำ
น่ารอดไข่เลย
กินข้าวแรงนำเรามีอาหารดีเด้ เอิ้นพ่อเฒ่าแม่เฒ่ามากินนำจะได้เฮาลูกเพมัน นี่สิลูกเพมันทุกคนเลย ลูกชุบเลยนะเพมันนะ
อันนั้นมันของไปเลย
เอาน้ำมาเขาดู มันลายเลย นี่ ลุกน้ำเพมันก่อน เพมันก็เสื้อบีผมนะทุกคนเลย บีมันก็เขาบีบเช่นนี้เลย โคโคนำ นี่เพมันก็ซุกเลยทุกคนเลย ถ้าจะเป็น หอยมันพริกจี เฮ็ดกินซอยเดียวมันนี่มันจะแล้วไวจะได้กินไวนะ คุมพริกตัวนี้ทุกคนเลย เขาโคก็ต่ำแล้วแล้วบ่ มาเพน
ฮะ ไง
นะตับพริกแล้วจะปรุงเลย เขาเพมันลงก่อนทุกคนเลย ป้อคักเลยบัดนี้
โบเอาโบ
ใส่เป็นเพชรเลย ข้าวโพดด้วยเพน
ได้ค่ะ
โตหอมแล้วบัดนี้ โอ้ คือเป็นโน่ไหม จะเพ่นไปกินดิบมานี่นะเพื่อเขาโคเอาทุกคนเลย เขาก็บุพงกินดิบ มื้อนี้ว่า ไม่ยายมากินข้าวแรกนำเพชรโมมาเหมยมาแต่เวแต่เพชรโมมาเขาก็ได้แบ่งให้เอา
เสื้อปูข้างนอก ปูข้างนอกเดี๋ยวจะไปบ่
บ่ โอ้ครับทุกคนเอ้ยบัดนี้ ว่าสุดยอดเลย เห็นเป็นโคไข่โคไข่บ่เพชรนะ
ทอดไข่
ทอดไข่เด้ ว้าเป็นเสียบขนาดเลยบัดนี้ ชิมก่อนทุกคนเลย ชิมตับมันโลด ครับเว้ย ถือว่าสุดยอดเลย มาแบ่งทุกคนเลยมันนี่คือ แม่ยายหรือแม่เฒ่าเขานะ กับพ่อเฒ่า แล้วก็เขาจะเพ่นโคชะมอนี่ มอ เฮากินอยู่นี่เฮากับพงสองคน
สองคนกินหลายบ่
อืม
เป็นตาแซ่บก็ดอก
หอมมาละสินควายเพื่อสิได้กินควายโอ้ยไม่ธรรมดาได้ทุกคนเลยราคามันแพง ค่า30,000 บาท40,000 บาทตัวหนึ่ง อันนี้มันซื้อฮัดข้อมันเนาะเขาเจ้าละเฮ็ดพูดเลย
เอาค่ะราคา
เห็น เห็นในการทอดไข่
แพง
พูน เป็นตักโคไข่ทอดไข่ขึ้นได้ไหม มาทุกคนกินข้าวแรกคำเดียวมื้อนี้มีนอนเพควาย เฮามาแต่ดำหน้าโคกดำหน้าโคกแล้วเห็นเขาเจ้าตกพูดควายควายซื้อหัดคอมันนะทุกคนเลยมันเฮาเล่าละมันห้องไม้ละซื้อหัดคอมันละเลยตาย เขาเจ้าเลยเฮ็ดพูดเฮาไปเอาดำพูดหนึง แล้วก็เอามาคือแม่แน่พูดหนึงนะมื้อนี้เป็นสองพูดเฮาเอาพูดหนึงมาทุกคนกินข้าวแรงคำเดียวมื้อนี้ถือว่า เมนูเฮาก็แซ่บนะมื้อนี้นอนเพ นี่มาเลยทุกคนเลย เพนกินทอดไข่บ่เพน
กินทอดไข่
มีกินบ่อันนี้นะ
กินละ
เนื้อกินตับดิบนี่เลย แซ่บ
เป็นข้าวมาเลย
ตัวนี้โคทุกคนเลยตัวนี้ ไม่ได้โคจะเป็นทอดไข่
เอามาแต่
มาทุกคนกินข้าวแรงเดียวมื้อนี้ ตัวถือว่าสุดยอดเลย อาหารเฮานะ
น้องแต่น้อยเอามานี่
เออ
รถตลาด
นี่มีอ่ะ
มีมะแตงน้อยเนี่ยมันคือ มันแห้งกินกับ เพชรไม่ได้พ้อง
ว่าเรื่องเพชรไม่รู้หรอ
เพชร
คือจุกมันขึ้นห้าวแล้ว
เย็น
ล้มมัน พวกมึงเอาแล้วจะใส่หัวช่วงนั้นนะ เอาไหมครับ
เอาไหม
ไม่ได้
โอเคทุกคนเลยมื้อนี้นี่อาหารเราก็ถือว่าดีนะ มี ลาบนอนเผควายมื้อนี้นะ เนี่ยได้กินนะควายนะประมาณราคามันก็คันมันบ่เป็นอย่างนี้เขาเจ้าขายนี่40,000 50,000ก็ ถือว่าซื้อกินก็ยากมันราคาแพง มื้อนี้นี่ซื้อมันฮัดคอ แล้วก็ห้องไม้ตายอยู่ป่า เขาจะเอามาตกพูดตกพูดเราก็ได้ไปเอานำสองพูดเธอแม่พูดหนึงแล้วก็เราเอานำพูดหนึงมานอนเพกินเอาถือว่าสุดยอดเลยทุกคนเลย มาตอนนี้เราก็ได้กินข้าวกินน้ำแล้วแล้วก็คลิปเราก็จบลงเพียงนี้คลิปหน้าพอเดี๋ยวไม่ ขอบใจผู้ติดตามและรับชม